สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AllMightM วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า วิธีเลือก BigBike ที่เหมาะกับตัวเอง แน่นอนว่า BigBike เป็นอีกหนึ่งของสิ่งที่ผู้ชื่นชอบความเร็วและการผจญภัยใฝ่ฝันถึง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถขับขี่ บิกไบค์ทุกประเทศได้ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลือก บิกไบค์ตามลักษณะและความต้องการของตัวคุณเองครับ หากพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ วิธีที่หนึ่ง พิจารณาจากระดับประสบการณ์ในการขี่ ข้อแรกที่ต้องพิจารณาก็คือระดับประสบการณ์ของผู้ขับขี่ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ควรเลือกบิกไบค์ที่มีขนาดเครื่องยนต์เล็กถึงกลาง เช่น Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม หรือ Kawasaki Ninja สี่ร้อย ซึ่งมีความเสถียรและง่ายต่อการควบคุม เพื่อให้ผู้เริ่มต้นสามารถพัฒนาทักษะการขับขี่ได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่หากคุณมีประสบการณ์ขับขี่แล้ว ลองพิจารณารุ่นที่มีเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้น เช่น Kawasaki แซด พัน หรือ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เก้า ที่มีพละกำลังในการขับขี่และควบคุมที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มีทักษะขั้นสูง วิธีที่สอง เลือกรุ่นตามการใช้งาน วิธีที่สอง คือการใช้งานของ บิกไบค์ ถามตัวเองก่อนครับว่าเราจะใช้ บิกไบค์ อย่างไร สำหรับผู้ที่ขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น รถที่มีขนาดกลางหรือขนาดเล็ก เช่น Honda ซี บี ห้าร้อย เอฟ หรือ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์สาม จะสะดวกและคล่องตัวมากกว่า แต่หากคุณวางแผนที่จะขับขี่ในระยะทางไกล หรือเส้นทางที่ทุรกันดาร บิกไบค์ประเภททัวริงหรือ แอดเวนเจอร์ อย่างเช่น Honda Africa Twin หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส จะเหมาะสมกว่า เพราะสามารถรับมือกับการเดินทางไกล และมีความทนทานต่อสภาพถนนที่ไม่ดีครับ วิธีที่สาม ทดสอบขับขี่และความรู้สึกกับการควบคุม ข้อที่สามนะครับ ที่สำคัญคือการทดสอบการขับขี่และต่อตรวจสอบความรู้สึกในการควบคุม นี่เป็นการเลือกที่ไม่สามารถซื้อจากคำแนะนำเพียงอย่างเดียว ต้องทดลองขี่ด้วยตัวเองครับ นั่งและทดลองขับขี่บิกไบค์หลายๆรุ่น ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ที่ร้านจำหน่ายหรือสนามขับขี่ ทดสอบว่ารถนั้นรู้สึกคล่องตัวบ้างไหม เบาะนั่งสะดวกหรือไม่ มันมีน้ำหนักมากเกินไปหรือเปล่า ความสามารถในการควบคุมจะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญในการเลือกบิกไบค์นะครับ วิธีที่สี่ พิจารณาเรื่องค่าใช้จ่าย และแน่นอนครับว่าไม่สามารถมองข้ามเรื่องค่าใช้จ่ายได้ บิกไบค์ที่ราคาสูงอาจมีค่าใช้จ่ายที่สูงทั้งในการบำรุงรักษา ประกันรถยนต์ และค่าอะไหล่ ควรพิจารณาราคาตั้งแต่ราคาเริ่มต้น ค่าบำรุงรักษา รวมไปถึงภาษี หรือการประกันภัยด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้การใช้จ่ายที่เกินงบประมาณที่คุณตั้งไว้ บิกไบค์บางรุ่นอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่สูง เช่นรุ่นสปอร์ต ในขณะที่รถที่มีขนาดเล็กกว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าและเหมาะสมกว่า หากงบประมาณนั้นมีจำกัดครับ วิธีที่ ห้า ดีไซน์และความชอบส่วนตัว และสุดท้ายนะครับ คือดีไซน์และความชอบส่วนตัว ข้อนี้ไม่ควรมองข้ามนะครับ เพราะในที่สุดแล้ว บิกไบค์คือสิ่งที่เราจะขับขี่ในทุกๆวัน คุณควรเลือกสไตล์ที่ถูกใจและสะท้อนถึงตัวตนของคุณเองนะครับ อาจจะเป็นดีไซน์คลาสสิกอย่าง Harley Davidson หรือสปอร์ตสุดเฟี้ยวอย่าง Ducati Panigale ควบคู่ไปกับความสะดวกสบายในการขับขี่ ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณควรคำนึงถึงนะครับ เพื่อให้การขับขี่บิกไบค์ของคุณเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดยังไงล่ะครับ และทั้งหมดนี้คือ ห้า วิธีการเลือกบิกไบค์ที่เหมาะกับตัวเอง เราหวังว่าเพื่อนๆ ทุกคนจะสามารถเลือกบิกไบค์ที่เข้ากับตัวเองได้อย่างลงตัวนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า บิกไบค์ที่คุณชอบที่สุดคือรุ่นไหน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม AllMightM สวัสดีครับ